ณ คาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
Stand up, please. Good morning, teacher.
Good morning, student. Sit down, please.
Thank you, teacher.
อันนะคะนักเรียนทุกคน อันนี้คือคาบอังกฤษนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ หมวดผลไม้ Apple
Apple.
ครูคะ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  มีคนตายในห้องน้ำฮะ จริงเหรอ จริงค่ะ เดี๋ยวพาครูไปดูห้องน้ำหน่อยสิ ได้ค่ะ หัวหน้าห้องจดชื่อคนที่ส่งเสียงดังด้วยนะ
ใครมาตายในห้องน้ำเนี่ย ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เออใครมาตายในห้องน้ำเนี่ย
จริงด้วย ฉันก็ว่าเหมือนกัน
ไปดูกันไหมเออไปสิไปสิไปสิไหนที่ไหนพาครูไปดูหน่อย
ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ค่ะ
เฮ้ย เลือด
แกว่าใครมาตายในห้องน้ำอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
งั้นเรามาสืบค้นความจริงกันเถอะ
แกว่ามันขิงไหมอ่ะ เออจริงอ่ะ เห็นไม่พูดไม่จาตั้งแต่เช้าละ
ยูโรไปเข้าห้องน้ำกันไหม
ไม่เรากลัวผี
แต่นั่นเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะ
ไม่อ่ะ
แล้วแต่นายเถอะ
นักเรียนในโรงเรียนต่างก็ไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำนั้น จนเรื่องถึงครูใหญ่
อ่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยวผอจะมานะคะ เงียบๆนะคะ อย่าส่งเสียงดัง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เดี๋ยวผอจะชี้แจงเรื่องเลือดในห้องน้ำหญิงนะครับ เรื่องเลือดที่เป็นข่าวนั้นเป็นประจำเดือนของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เป็นประจำเดือนโดยไม่รู้ตัวเลยเอาเลือดประจำเดือนของตัวเองปาดที่ฝาผนังห้องน้ำหญิงครับ
เฮ้ยนี่มันเลือดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราพากันไปทำความสะอาดห้องน้ำกันครับ
สุขาดีมีความสุข